ที่กำลังจัดขึ้น
ตอนนี้
และผู้นี้จะ
จะมีกิจกรรมนะครับ โดยมีแม่ชีปิ๊กนะครับแม่ชี
น้ำ
ผู้ที่เจริญรอยตามคำสอนของหลวงปู่ดูหลวงตาม้า
เมตตาที่จะ
แม่ชีก็ได้พาทุกคนภายในภายในงานนะครับ
กับกรุณาเรา และน้อมแผ่ไพศาลแก่ทุกท่าน
สวดคาถามหาจักรพรรดิ เพื่อน้อมถวายบุญหลวงตาม้าหลวงปู่ดู
พรหมโลก เทวโลก
ให้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
โลก สรรพชีวิตมนุษย์สัตว์และวิญญาณทั้งหลาย
งั้นเดี๋ยวผมขอพาทุกท่าน
ทั้งญาติหรือไม่ใช่ญาติ
เข้า รับชมรับฟังแล้วก็น้อมฝากกระแสบุญกับแม่ชีปิ๊กนะครับ
แผ่ ผู้มีพระคุณน้องของผู้มีพระคุณต่อสังคมมนุษยชาติสถานประเทศ วัดถ้ำเมืองน่านด้วยซ้ำไป และในกองทุนของพระบิดาทั้งหมดทั้งมวล ทุกแห่งทุกสาขาและก็แผ่ไปยังผู้มีพระคุณต่อชีวิตของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย อันมีครูอุปัชฌาย์อาจารย์บิดามารดาบุพการีบรรพบุรุษทั้งหลาย หมู่ คณะหมู่ญาติธรรมทั้งหลายผู้ที่ให้โอกาสให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์เกื้อเกื้อหนุนและให้อภัย แผ่ไปยังทุกดวงจิตที่อธิษฐานขอให้ช่วยเหลือแผ่ไปยังสิ่งที่เราอธิษฐานสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราทั้งหมดทั้งทางโลก แผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรผู้ล่วงไปสู่พระสัตว์และแผ่ให้ทุกรูปทุกนาม ที่ทุกข์ขอให้คลี่คลายที่เป็นสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป อธิษฐานอะไรไว้ ขอน้อมไปถึงน้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นและแผ่มือไปประคบภูมิครอบวิมานส่งสรรพวิญญาณทั้งหลาย สัพเพ
พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลาป ตาปะเจกานันจายังพลัง อาราหันตานันชาเต เชนะ ลาคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธา ปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปะเจกานันจายั ง เตเชนะ ลาคังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆัง
ต้องขออนุโมทนาบุญกับแม่ชีปิ๊กนะครับ
อธิฐา
เป็นแม่ชีที่
มิ
ฝึกทำกรรมฐานด้วยการสวดคาถามหาจักรพรรดิ เจริญตามคำสอนของหลวงปู่ดูหลวงตาม้ามาโดยตลอดนะครับในระยะเวลา เกือบ ยี่สิบปีได้ครับราวๆยี่สิบปีได้นะครับ แล้วก็ท่านก็ได้นำคำสอนของหลวงปู่หลวงตา หรือนำคาถามหาจักรพรรดิไปเผยแผ่ที่ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ ขอกราบอนุโมทนานะครับกับทุกท่านนะครับขอกราบขอบคุณแม่ชีปิ๊กนะครับที่
ตอนนี้ก็มีญาติธรรมเดินทางมา
เมตตามา สนทนา
มาจับจองที่นั่ง
แล้วก็เล่า
เพื่อรอบันทึกบุญกับหลวงตาม้านะครับ
เกี่ยวกับประสบการณ์ การพบคุณการเดินทางไปที่ต่างๆนะครับเรื่องพวกนี้จะเป็นประโยชน์มากเพราะว่า